มารู้จักกับโรค RSV เมื่อถึงฤดูปลายฝนต้นหนาว หนึ่งในโรคที่สำคัญที่มีโอกาสติดเชื้อทำให้เกิดการป่วยง่ายๆ โดยเฉพาะกับเด็กเล็ก ไวรัส RSV เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ที่เป็นสาเหตุการติดเชื้อทางเดินหายใจทั้งส่วนบนและส่วนล่าง สามารถเกิดการติดเชื้อได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ โดยส่วนมากแล้วมักจะเกิดขึ้นกับเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 3 ปี ในประเทศไทยมักจะพบการระบาดได้บ่อยในช่วงฤดูฝนหรือช่วงปลายฝนต้นหนาว เชื้อไวรัส RSV สามารถติดต่อผ่านทางสารคัดหลั่งในร่างกาย เช่น น้ำมูก น้ำลาย ละอองการไอ จาม สัมผัสจุดเสี่ยงต่างๆ โดยไวรัส RSV ถ้าไม่มีการทำความสะอาด สามารถอาศัยอยู่บนพื้นผิวได้นานหลายชั่วโมง และสามารถเกาะติดอยู่บนมือได้นานอย่างน้อย 30 นาที ระยะฟักจะอยู่ที่ประมาณ 5 วัน 2-4 วันแรกมักจะมีอาการธรรมดาเช่น ไข้หวัด ไอ จาม น้ำมูก แต่เมื่อการดำเนินโรคมีมากขึ้น จะส่งผลให้ทางเดินหายใจส่วนล่างมีอาการอักเสบตามมา จึงอาจทำให้เกิดโรคหลอดลมอักเสบ กล่องเสียงอักเสบ หรือปอดบวม ผู้ที่เกิดอาการรุนแรงจะมีอาการไข้สูง เหนื่อย หอบ หายใจมีเสียง และมีเสมหะในลำคอ ต้องพึงระวังอย่างยิ่ง เพราะหากมีไข้สูงมากกว่า 39 องศา ไอจนอาเจียน หายใจเหนื่อยหอบ หายใจลำบาก รับประทานอาหารหรือนมได้น้อยลง ซึมลงปากซีดเขียว ผู้ป่วยที่มีอาการหนัก มีโอกาสเสียชีวิตได้ เนื่องจากระบบทางเดินหายใจล้มเหลว ในปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนที่ใช้ป้องกันการติดเชื้อไวรัส RSV แต่เราสามารถป้องกันได้ดังนี้ หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่และน้ำสะอาด ควรสอนเด็กให้ล้างมืออย่างถูกต้องและรักษาสุขอนามัย หลีกเลี่ยงการไปสถานที่แออัด ไม่ควรพาเด็กไปเล่นในสถานที่มีเด็กเล่นอยู่เป็นจำนวนมาก หลีกเลี่ยงการสัมผัสควันบุหรี่ เนื่องจากทำให้เกิดอาการรุนแรงในขณะติดเชื้อ RSV ได้ ผู้ป่วยควรงดการออกนอกบ้านช่วงที่ไม่สบาย เพื่อลดการแพร่เชื้อไปยังผู้อื่น ควรปิดปากและปิดจมูกเวลาจาม รวมถึงการฆ่าเชื้อในอากาศ และการฆ่าเชื้อตามจุดเสี่ยงสัมผัสต่างๆ ก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกัน มากำจัดฆ่าเชื้อโรค เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย อย่างมีประสิทธิภาพ โดยน้ำยาฆ่าเชื้อ เชมเจน HLD4H จากประเทศอังกฤษ กำจัดฆ่าเชื้อโรค เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย ได้หลากหลายชนิด H1N1 เมอร์ ซา มือเท้าปาก โควิด-19 SARS-CoV-2 ฝีดาษลิง RSV และเชื้อโรคอื่น ๆ ที่กระจายตัวอยู่ในอากาศและจุดสัมผัสต่าง ๆ ผ่านการรับรองจากสถาบันทั้งในและต่างประเทศ ปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ฉีดพ่นฆ่าเชื้อผ่านเครื่องพ่นละอองฝอย แอโรฟอก ละอองฝอยมีขนาดเล็กต่ำกว่า 30 ไมครอน ทำให้ละอองฝอยลอยในอากาศได้นาน 10-15 นาที ผ่านการรับรองจากสถาบันทั้งในและต่างประเทศว่าเป็นเครื่องมือที่มีมาตรฐานเกรด A หรือนำน้ำยาเชมเจน HLD4H ใส่ฟอกกี้มาฉีดพ่นและเช็ดถูตามจุดเสี่ยงสัมผัสต่างๆ ทำให้คุณมั่นใจได้ว่า เชื้อ RSV และเชื้อโรคอื่นๆ จะไม่สามารถทำอันตรายแก่คนที่คุณรัก จัดจำหน่ายโดยบริษัท เอ็นริช ฟ็อกเกอร์